สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายรัมโบ้ในเกม Last Day on Earth นะครับ คำถามแรกเลยแล้วกันเนาะ ผมทำท่อกับสายไฟเสร็จแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะเดินยังไง ก็มันแล้วแต่โมเดลของแต่ละคนนะ คุณน้องก๊อฟ ของพี่พี่เดินแบบนี้ เพราะรูปร่าง ฐานการผลิตของพี่อะเอาจริงๆนะ จริงๆตรงนี้ มันก็ไม่มีหรอก <laughs> ไอ้ต้นไม้อะ จริงๆนี่ของแท้มันอยู่ตรงนี้ นี่ ยาวมาถึงนี่ นี่เห็นไหม ขอบแบบนี้เลย เนี่ยยาวมาถึงนี่ แต่พอเราเริ่มทำไปเรื่อยๆ เราอัพเรื่อยๆอ่ะ มันไม่พอครับ ไม่พอทั้งไอ้ แผ่นไม้สนเนี่ย ก็นี่นะ สายไฟอ่ะ อันนี้คือตามโมเดลพี่นะอ่ะ สายไฟมาทางนี้ ก็ถือว่าใช้เยอะครับ สายไฟ นี่นะ เอาสายไฟ ไล่มา หลบหินนั่นแหละ เอาง่ายๆครับ หลักการมันคือหลบหินนะ ของบางคนจะไปอยู่บริเวณนี้ นี่ฝั่งนี้ เนี่ย คือบางคนเนี่ยสร้างติดกับไอสถานีย่อยนะ เพราะเขาคิดว่าไอ้ตรงนี้ มันคือตัวจ่ายไฟแล้วเราก็ต้องใส่เครื่องปั่นไฟตลอดเวลา คือจริงๆมันก็เหมือนโมเดลเขาทำเอาไว้แหละ แล้วก็อาจจะเดินท่อสลับ มาอีกด้านหนึ่ง อาจจะเป็นเครื่องผลิตบางอย่างแล้วกันเอา ต่อเชื่อมกับเนี่ยไอ้ บึงน้ำนี่แล้วกันนะ บึงน้ำก็เหมือนกับว่าห้องหนึ่งอาจจะอยู่ตรงนี้เอาห้องหนึ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่แถวๆนี้ ซึ่งมันไม่ต้องใช้ไฟอะไรเยอะไง สำหรับคนที่เข้าใจผิดว่ามันต้องต่อสถานีย่อยตลอดเวลานะ แต่ของพี่ก็คือทำมั่วๆ <laughs> ตอนแรกอะทำให้ใหญ่ไว้ก่อน ส่วนท่อใช่ไหม สูตรนี้ที่พี่ทำอ่ะ มันใช้ท่ออยู่ประมาณ17ท่อเอง เห็นไหมครับ หินมันจะดูหนาขึ้นนะเอาดูอีกครั้งหนึ่งนะ นี่หินแบบนี้ธรรมดาก็เดินสายไฟไม่ได้หรอก ถ้าสมมติว่าเราคราฟอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะขึ้นแดงๆเลยมันติดเลย ถ้าแบบนี้ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เนี่ยตั้งแบบนี้ ทำไม่ได้ ท่อก็เช่นเดียวกันครับเหมือนกันเลย เนี่ยท่อก็เหมือนกันเอาสมมติว่าทำท่ออย่างเงี้ย ใต้นี้ทำได้เพราะมันไม่มีหินแต่ถ้าทำบนหินมันก็ทำไม่ได้เหมือนกัน นี่ครับท่อแรกนะ ท่อแรกนะครับจะมาไว้ใส่เข้าไปใต้นี้นะนี่ใต้นี้ไอ้ที่เป็นแผ่นไม้กระดานเนี่ยใส่ไปใต้นี้หนึ่งอันก่อน หลังจากนั้นถึงค่อยๆดึงออกมาข้างนอกทีละอันทีละอันทีละอันไล่ไป นี่ก็นับจากเนี่ยหนึ่งอ่ะสองอย่างเงี้ยสาม มานี่สี่ห้าอ่ะรู้สึก เข้านี่หรือเปล่าวะหกอ่ะเจ็ดแปดเก้าอ่ะ10 11 11นี่มันเลี้ยวลงเลยหรือเปล่าวะ <laughs> จำไม่ค่อยได้นานจัดอ่ะ11เอา12 13 14 15อ่ะเนี่ยมันได้สองอันเลย16 17 18โอ๊ยไล่มาเยอะนี่หว่า เฮ้ยแล้วตรงนี้มันเป็นอะไรอ่ะ ทำไมผมต้องไล่มาทางนี้ด้วย ติดต้นโอ๊กซะด้วยสิน้องมองไม่เห็นนะน้องก็ ทำไงดีวะหรือว่าจริงๆแล้วท่อ มันมีอะไรวะเครื่องตรงนี้เดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่ง เอา อือหือ เฮ้ย อีกแล้วเหรอวะ ฟันได้ไหมฟันไม่ได้ปืนเอาปืนหาย เอาพี่เอา เฮ้ย จะอัพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอ้พวกเนี้ย ทำหรือยัง แก้หรือยัง เป็นตลอดเลย เออ เอาโอเคเดี๋ยวออกเกมก่อนครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อมาต่อกันเนอะ ภาพสวยอะไรสวยผมไม่ว่าหรอก แต่โอ้โหอยู่ๆบั๊กยืนนิ่งอย่างนี้ ท่อนี้คืออะไรอ่ะไอ้ตรงนี้มันมีด้วยเหรอ ไม่มีนี่แล้วผมต่อมาทำไมวะตรงนี้ เอา เฮ้ยแปลกดีว่ะ พอคุณน้องก๊อฟถามผมเพิ่งเห็นนะ คืออะไรเนี่ยท่อนี้คือมันเลี้ยวมาหาอะไรวะ ไหนอะ เดี๋ยวผมซูมก่อน อ๋อเป็นเหมือนท่อเปล่านะ อ๋อเออเหมือนว่าผมเคยมีเครื่องอะไรบางอย่างอะอยู่ตรงนี้ อ๋อ ใช่นี่ตัวนี้ไฮดรอลิก ในสมัยก่อนไฮดรอลิกผมใช่ละน่าจะอยู่ตรงนี้นี่มันอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนนะ ท่อผมเลยเดินมานี้ แต่ปัจจุบันไม่จำเป็นแล้วไงคือมันวางทับต่อเนื่องกันได้ไง ก็ เอ้ยอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ ก็ตีว่า เอาท่อเรียงต่อมานี่เลย อันนี้เดี๋ยวลบ ลบ ถูกต้องแล้วอันนี้โอเค อันนี้ด้วย ยังมีต่อไปอีกเหรอ ลบผิดผิดถูกถูกแล้วเนี่ยผมเนี่ย ไอ้นี่เครื่องอะไรอ่ะ ไม่น่าจะเกี่ยวแล้วนะที่เกี่ยวกับน้ำอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวซวยเดี๋ยวซวยไม่ใช่อะไร เดี๋ยวดูก่อนนะคุณน้องก็ช้าหน่อยนะ คือไม่ได้แตะไอ้เรื่องพวกนี้มานานแล้ว ไม่ต้องเช็คตามทุกเครื่องเช็คตรงนี้พอโอเคสถานะครบน้ำเดินมาดี ไฟเดินมาถูกนะครับแล้วก็ โอเคครบเหมือนกัน ทุกอย่างติดหมด อันนี้ก็ติด รออัพกำแพงเวล5ขึ้นระดับ5กัน ส่วนตัวนี้อยู่ในสถานะ น่าจะระดับ4รอทำระดับ5เฉพาะไอ้พาเลทอะที่ต้องทำไอ้ แผ่นเหล็ก40แผ่นอะ ก็ต้องอะไรนะ แท่งเหล็ก80ถูกต้องเปล่าวะ ไม่ใช่4คูณ2ก็106ไหม เยอะอะ แล้วถ่านอีก300กว่าได้มั้งเกือบ400เอาโอเคคุณน้องก๊อฟนับแล้วนะทีนี้ขออภัยนะ ยุ่งยากมากๆเลยอ่ะ ข้างใต้1นะครับ น่าจะเนี้ย1นี่1 2มาเข้าวันนี้ก่อนที่โกดัง3นะ4 5อันนี้ไหม ขออภัย <coughs> 5แล้วใช่ไหม เดี๋ยวนับใหม่1 2 3เอา4 5 6 7 8เข้านี่9 10 11นะครับ12 13 14 15 16 17ถูกต้องครับผม เนี่ยรูปร่างมันอาจจะดูไม่สวยนะแต่ว่ามันใช้ท่อแค่17ท่อเอง เนี่ยประมาณนี้ สายไฟคงไม่ต้องนับมั้งน่าจะเยอะมากอะ เพราะมันต่อไปหลายจุดไง1เอา2 3 4เข้านี่ด้วยเอา5 6 7 8 9 10 11นะครับเข้ามานี่ด้วยรู้สึกว่า12อ่ะ13ใต้นี่14 15น่าจะเส้นนี้ด้วยเอา16 17 8 19 20อันนี้21เอา22 23เอา24โค้งไป25 26 โค้งบน27 28 29 30เฮ้ยมีโค้งเข้านี้ด้วยเหรอ31เอา32อันนี้ไม่แน่ใจว่าใต้นี้ด้วยไหมนะ นับเกินก่อน33เอามาตองนี้34 35 36 37 38 39 40ประมาณ41เส้น41เส้นก็คือจะครบทั้ง5อย่างเลย ถ้ามานับไอ้อะไรนะไอ้นี่ด้วยอ่ะ42กับ43เส้นประมาณนั้นนะ ถ้าทำตามนี้นะหมดอีกแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย วันนี้จะให้เล่นไหมครับ แค่มาอธิบายเนี่ยนะ คือไม่ใช่อะไรนะผมกะว่าเดี๋ยวพออธิบายเสร็จเดี๋ยวผมจะไปลุยโหมดยากด้วยไง ไม่ถ่ายแล้วครับถ้างั้นนะ ถ้าถ่ายเกิดไป moonwalk อีกโอ้โห อ้าวโอเคนนเห็นไหมขึ้นเลยสูญเสียการเชื่อมต่อ เดี๋ยวออกอีกรอบนึงแล้วก็จะกลับเข้ามาอีกรอบนึงเพราะว่าต้องอธิบายให้คุณน้องโลโก้แดงอีกนิดนึง กับของคุณวีลี ไออะไรนะ ชุมชนผมไปได้ข้อมูลมาอยู่อันนึงโอเคครับวิ่งได้แล้วมา เมืองผีด่านที่35ก็คือตัวนี้ ย้อนกลับคืออะไรอ๋อออกนอกเหรอ ที่คุณน้องโลโก้แดงติดเนาะ ถ้าผ่านก็จะได้สายไฟเพิ่ม2เส้นเนาะน้ำมันถังหนึ่ง แผ่นไม้สน10เหล็กแท่ง5แล้วก็หนังฟอก2น้ำมันอีก1ใยหิน วับวับด้วยนะ ตัวละครของคุณน้องที่ให้โจทย์บอกมาใช่ไหม คอนเนอร์32หรือ33นี่แหละ ทักเกอร์ก็เหมือนกัน มาวลิกจำได้ว่า20คริสก็ประมาณนั้นแล้วก็ราเชลไม่แน่ใจว่า32หรือ35นี่ประมาณ5ตัวนี้เนาะ กับด่าน35เหรอ อุปสรรคก็ไม่ได้บอกผมด้วยสิ ว่าอุปสรรคคืออะไร บอกกรดไหม บ่อน้ำมัน ถังน้ำมัน หรือว่าอะไรยังไง มีบอสไหม บอสจอมพุ่งหรือเปล่า2ตัวไหม ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 2-3 ตัว เพราะไอ้ด่าน40อะ น่าจะ 3-4 ตัวด่านนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันผ่านมาปีกว่าๆได้แล้วมั้ง ผมแนะนำว่ายืนแทงให้ได้ มาวลิกไม่มีผลแน่นอนถ้าเลเวลแค่20อะ ลองจัดแบบนี้ไหม เอาแบบอันนี้ก่อนนะ อาจจะมีถังระเบิดอยู่ข้างนึงหรือเปล่า ถ้ามีถังระเบิดอยู่ข้างนึงหรือว่าบ่อกรดอยู่ข้างนึง ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวา ให้เอาคอนเนอร์ไปอยู่จุดนั้น เอาคริสยืนด้านหน้าก่อนก็ได้ อีกอันนึงใช้เป็นทักเกอร์ยืน เมื่อถึงเวลาซอมบี้วิ่งเข้ามาอย่างเงี้ย ถ้ามันมีซอมบี้ระเบิด เราสามารถใช้ skill ของทักเกอร์ยิงได้ก่อน แล้วก็ใช้ทักเกอร์ทำ damage คริสใช้วิธีพ่นสาร คอยลดเกราะของศัตรู แล้วก็ใช้คอนเนอร์ช่วยรับ damage ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าเลเวลรถ minivan เท่าไหร่ ถ้าอู่ระดับ2 สูงสุดน่าจะเลเวล19 มันไม่ถึง 20 หรอก ต้องอัพอู่ระดับ3 ก็นั่นแหะช่วยกันยิงแบบนั้นแหละ อาจจะมีโอกาสผ่าน ลองจัดแบบนี้ดูก่อนนะ เพราะว่าไม่ได้บอกอุปสรรคผมเลย ผม ก็เลยไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ผมคอมเมนต์ยาวไปให้แล้วล่ะอันนึง ราเชล เด็กขนของก็ไม่บอกผมด้วยนี่สิ ถ้าเป็นราเชลเหรอ ตอนนั้นก็น่าจะยังยิงแรงอยู่นะ เลเวล30กว่า แต่มันจะได้แค่อันนี้เอง นี่ไง โอ้ย3จังหวะ มีโอกาส 50% ทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ไม่ได้เป็นเวลา2วิ ก็คือ 50-50 อ่ะ ยิงปุ๊บก็คือซอมบี้ขยับไม่ได้2วินาที แต่ถ้าจะยิงแบบเป็นแนวเส้นตรงอ่ะ เหมือนที่ผมเคยอธิบายให้ใครฟังไม่รู้ว่ายิงได้ประมาณ3ตัวถึง4ตัว หรือแนวเฉียงทะแยงอย่างนี้ก็ได้ แต่เป็นเส้นตรงมาเลย มันมีโอกาสแค่ 20% เอง ที่จะโดนศัตรูทั้งหมดอ่ะ แล้วเลือดเธอน้อยด้วยไง แต่มีผลครับช่วยได้ช่วงแรกๆอ่ะ ราเชลอ่ะ แต่ด่าน40ผมไม่แน่ใจนะว่าคอนเนอร์ถึง40หรือยังตอนนั้น ถ้าถึง40แล้วมันจะได้ไอ้ผู้บัญชาการอ่ะ ถ้า30น่าจะได้อันที่2อยู่นะ คือเมื่อได้รับความเสียหายมีโอกาส 10% ที่จะเพิ่มเกราะของเขาอีก 30% เป็นเวลา10วิ ผมต้องเห็นนะ <laughs> เข้าใจนะ ผมต้องเห็นนะ แต่ถ้าเป็นคริส อ้าว อันนี้ก็คือยูเรกานะ ทุกๆ30วินาทีคริสจะปรับปรุงศูนย์ใหม่ และเพิ่มประสิทธิผลของแก๊ส อัลฟาแก๊สจะลดเกราะ10เนาะ เบต้าแก๊สทำให้ศัตรูเชื่องช้าลง 15% แกมมาแก๊สจะลดความแม่นยำของศัตรูลง 10% เลเวล40นะถึงจะได้ไอ้ทดลองก็คือคริสช่วยให้ ฐานรับจ้างตัวอื่นมีความแม่นยำเพิ่มขึ้น 5% นั่นแหละชุดนั้นแหละที่ผมมองว่าดีที่สุดแล้วนะเพราะผมไม่รู้อุปสรรคไม่รู้ว่าลักษณะของซอมบี้มันเป็นยังไง แต่ในระดับเลเวลที่ประมาณแค่ 33 ถึง 35 ผมว่ามันเอาอยู่นะตอนนั้นน่ะ ผมไปติดรู้สึกน่าจะอยู่ที่ 37 38 นี่แหละช่วงนั้นน่ะหลังจากผ่าน 35 ไปมันจะง่ายอยู่ 1-2 ด่านถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็บังเอิญผมได้ไอ้ ใบฐานรับจ้างของคริสเยอะไง ผมก็เลยอัพคริสถึงน่าจะ40มั้ง พอหลังจากนั้น มันต้องอัพค่ายทหารระดับ3ด้วยไหม มันนานแล้วนี่สิ นั่นแหละผมถึงบอกว่าให้คำปรึกษาได้แต่ต้องให้ข้อมูลผมให้ละเอียดนิดนึงนะ โอเคนะ ยังเดินได้ตกใจหมดเลย อ๋อถามมาที่อันนี้ด้วยใช่ไหมไอ้ที่ว่าไปตามหาอะไรยังไงผมก็ บอกไปแล้วแสดงว่า น่าจะ ผมมั่นใจเลยอ่ะ ค่ายทหารน่าจะยังไม่ถึงระดับ3ศูนย์บัญชาการก็น่าจะยังไม่ถึงระดับ3ซึ่งเรื่องพวกนี้ คือมาอัพศูนย์บัญชาการก่อนก็ได้ถ้าต้องการไปสถานีรถไฟเก่าอ่ะ คือมันเว้นได้ก่อนถ้าหากว่าเราไม่มีใบฐานสัญญาจ้างอ่ะเพื่อที่จะอัพระดับเนาะ แล้วก็อู่อย่างที่ผมบอกนะครับคุณอัพไปจนถึงตันที่19หรือยัง ถ้าอย่างนั้นคุณก็ค่อยมาอัพอู่ระดับ3ซึ่งมันจะต้องใช้เรซินในการทำแผ่นไม้อัด ถามว่าทำยังไงอีกคุณก็ต้องมาซ่อมปั๊มน้ำนี่อีก นี่ซ่อมปั๊มน้ำพวกนี้ แล้วก็มานั่งเดินแบบนี้เหมือนที่คุณน้องก๊อฟเพิ่งถาม เพื่อที่จะสร้างเครื่องตัวนี้ นี่ตัวนี้ เนี่ยเครื่องอัดตัวนี้3ระดับ3ก็คือเดินสายไฟ ระดับ4ก็คือ เกี่ยวกับท่อ เขาวางเอาไว้ประมาณนี้เนาะ รู้สึกมีคลิปเก่าๆอ่ะผมคงไม่พูดซ้ำแล้วไม่งั้นมันยาว แล้วก็ไอ้คลิปประเภทที่ผมอธิบายพวกนี้เอาไว้ด้วยเนี่ย ว่าพยายามดันด่านผ่านด่านไหนมันได้อะไรบ้างอ่ะ เหมือนมีแล้วนะแต่ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าชื่อคลิปอะไร เขานับอย่างนี้นะปล้นรายวันอ่ะ นับตรงที่ด่านที่5ด่านที่มีบอสอ่ะ5 5 5ไปเรื่อยๆ5มา10อย่างเงี้ย15เอา20 25อย่างงี้30 35อย่างงี้ สมมติว่าของคุณน้องโลโก้แดงผ่าน35ใช่ไหม สายยางดำ2 4 5 เส้น จะได้6เส้นนะเฉพาะเมืองผีนะ ก็เหมาะที่สำหรับเอาไว้ใช้ทำสายเคเบิลอลูมิเนียมพอดี แต่รู้สึกสถานีที่ถูกทำลายเขาน่าจะเปิดให้ไปไหม ติดตรงไหนถ้าระดับ ทหารเลเวล30กว่า น่าจะไหวถึงประมาณ20ได้มั้ง20น่าจะเอาอยู่นะ35แต่คงไม่น่าจะถึง25 30หรอก25นี่คือต้องเลเวล40ขึ้นไปแล้วอะ แล้วมันเปิดได้เลยไหมไอสถานีรถไฟเก่า จำไม่ค่อยได้แล้วนานมากแล้วอะ เนี่ยถ้าผ่านด่าน5ก็2กระปุก แล้วมาได้สายยางดำอีกด้วยเนาะ ถ้าผ่าน15ก็คือ4ใน1วันก็ถือว่าได้ไม้อัด1แผ่น เริ่มนับ1อะไรประมาณนั้นที่ผมเคยพูดเอาไว้ ประมาณนี้แหละ คลิปเก่าๆมีนะไอ้พวกเส้นทางการสร้างโต๊ะอัปเกรดโดรนหรือว่าอะไรพวกนี้ ลองกดเข้าไปดูถ้ารู้สึกมันไร้สาระก็กดออกแค่นั้นเอง พยายามไล่ดูมันอยู่ใน playlist อะ200กว่าคลิปได้มั้งไอ้คลิปช่วงแรกๆอะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไป บอกข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งที่ผมเพิ่งไปเจอมา ให้คุณวีลีฟังด้วย ทุกคนฟังอ่ะจะรู้สึกอาจจะเสียดายเหมือนผมด้วยก็ได้ครับ เห็นอะไรไหมครับ สังเกตดูนะ เห็นไหมที่ล้อรถจะมีฝุ่นขึ้นอ่ะ เขาปรับมาดีขึ้นเยอะนะ แต่โทรศัพท์มันไม่ไหวนี่แหละ มันยังมีรายละเอียดอะไรอีกเยอะ โทรศัพท์นี่แหละไม่ไหว ค้างบ่อยเกิน อ่ะมา ผมว่าทุกคนน่าจะจำได้อะ จำได้แน่นอนเลย ทำตามเนื้อเรื่องไปเล็กๆน้อยๆมันจะโผล่คนนี้ขึ้นมาก่อน ไอ้โซเฟียใช่ไหม แล้วก็จะเป็น โฮเลส แล้วก็น่าจะเป็นไอ้นั่นไหม ไปอะไรอะเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์หรือว่า โจมตีอะไรนะไอ้พวกข้างลัทธิ ก่อนหน้านั้นนะถ้าเราเล่นโซเฟียไปก่อนรอบนึง แล้วก็เล่นโฮเลส3รอบอะ เห็นว่านะ เขาบอกว่าจะนับถอยหลังประมาณ19ชั่วโมงมั้ง เห็นเขาบอกกันอย่างนี้นะ ก็ให้คุณเล่นอันนั้นเลยหรือไม่งั้นก็ไม่ต้องก็ได้ ที่ผมอ่านนะแปลด้วย Google นะ ก็คือหลังจากนั้นคุณก็ไปเล่นไอ้ quest ไอ้2อันนั้นแหละ มันเหมือนกับว่าเป็น bug ให้เราเล่นซ้ำได้อีกเนี่ยเล่น2อันนี้ ได้อีกรอบนึงเท่ากับเราฟรีแล้วรอบนึงนะ ฟรีแล้วรอบนึงนะ หลังจากนั้นนั่นแหละถึงจะเป็น19ชั่วโมงถ้าผมจะไม่ผิดคุณก็เข้ามาเลย เท่ากับคุณจะได้ฟรีอยู่2รอบ ซึ่งก็น่าจะตรงกันกับอันที่ตอนแรกที่น่าจะเห็นนะ ถังแดง10ถังอะ มันมี story เรื่องนี้ผมเลยค่อนข้างเชื่อประมาณ 70% เพราะว่าสมัยก่อนผมเคยพูดไงว่างานแฟร์ถ้านับกันดีๆทำได้เยอะครับบางคนก็หาว่าขี้โม้บ้างอะไรบ้าง เนี่ยมันจะมีบั๊กแบบนี้เล็กๆน้อยๆเกมนี้ ซึ่งผู้เล่นถ้าละเอียดพอคุณฉกฉวยโอกาสได้แน่นอน เหมือนกับคลิปคริสต์มาสที่ผมทำเอาไว้อะเมื่อปีที่แล้วอะที่ผมบอกอะ ว่าผมไปอะไรนะสถานที่เยือกแข็งได้2หรือ3รอบอะ อันนั้นเหมือนกัน เกมนี้มันจะเป็นอย่างนี้แหละมันจะมีบั๊กที่แบบให้ผลประโยชน์กับผู้เล่นน่ะแต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะจะฉวยโอกาสได้ไหม หรือว่าคุณน่ะจะสังเกตเห็นไหม ผมเชื่อนะว่ามีโอกาสจริงนะครับสำหรับข้อมูลของคอมเมนต์ของฝรั่งคนนี้ ไม่ได้อยู่ในช่องหลักนะ น่าจะผู้ติดตามประมาณ 7,000 นิดๆมั้ง ก็เป็น FC ของช่องนั้นแหละเขาก็เลยคอมเมนต์มา เพราะว่าส่วนใหญ่จะบ่นกันมากว่าอะไรอะไรก็ต้องเติมอย่างเดียวเลย ก็เลยมีคอมเมนต์ของคนนี้โผล่ขึ้นมาให้เห็นว่าจริงๆแล้ว ในวันแรกเป็นแบบที่ผมเล่านั่นแหละ เชื่อแต่ว่าอย่าลืมว่าฝั่งยุโรปเล่นก่อนเรา7ชั่วโมง ฝั่งเอเชียบวกอีก7ชั่วโมงอย่างเงี้ย เขาอาจจะแก้แล้วก็ได้ <laughs> เหมือนกับที่ผมอัดไปวันแรกเห็นไหมคุณเห็น10ถังพอหลังจากนั้นแป๊บหนึ่งกลายมาเป็น2ถังเป็นคุณน้องคนนึงมาคอมเมนต์บอกผมอะ ก็กลายเป็นเขาบอกอันเนี้ยผมงงเลยอัปเดตแล้วก็กลายเป็น2ถัง ผมว่าเขาไม่ให้ฟรีๆหรอกรอบนี้ แต่ที่คำนวณกันบอกคุณวีลีไปว่า น่าจะขาดประมาณ500แต้มใช่ไหมสุดท้ายไม่ใช่ครับเนี่ยดูดิ พรุ่งนี้ยังไงนะครับ พรุ่งนี้นะครับจำไว้เลยนะ ยังไงคุณก็ขาดประมาณ100แต้มเพื่อเอากระบอกแก๊ส หรือว่าถังแดงนี่แหละ แม้แต่ถังแดงยังไม่ให้เลย แปลกตรงไหนที่เขาด่ากันยับเลยอย่ามองว่าคนไทยสายฟรีอย่างเดียวฝรั่งสายฟรีก็เยอะนะครับผมจะบอกคุณก่อนลองไปหาข้อมูลดูเองบ้างเปิดโลกกว้างบ้างไม่ใช่ด่าแต่คนไทยด้วยกันอย่างเดียว <laughs> ผมบอกให้ ฝรั่งอะขี้เหนียวกว่าคนไทยเยอะก็มี ก็ผมเดาอย่างนี้นะคุณวีลีอันสุดท้ายมีโอกาสเป็น 1,500 คือพรุ่งนี้ ขาด100อันนี้ก็คือผมเดาว่า 1,500 ก็ตีว่าต้องหาอีกประมาณ 1,600 ประมาณนั้น 1,600 บวกกับ 1,150 ใช่ไหม 2,750 2,750 แต่หาจริงๆก็คือ 1,600 ถ้า46 บาทไม่รู้ว่าเติมกี่รอบอะ3 รอบใช่ไหมก็ 1,500 ไม่พอ4 รอบก็200 กว่าบาทสุดท้ายเหมือนที่ผมบอกอะว่า180 บาทเอาสำหรับคนอยากได้ชุดหมออีกาแบบจริงๆอยากได้เลย180 บาท คุณได้แน่นอน ไม่ต้องถึงขั้นว่าเติมไอ้345 บาท เพื่อที่คุณจะไปคาดหวังดูอันเนี้ย นี่อันนี้ไอ้ฟักทองเนี้ย ที่ผมบอกอะว่ามีแผงวงจรไฟฟ้าอันนั้นไปแยกจากมือถือเอา แบตเตอรี่ ลงบังเกอร์บราโวแล้วกันผมลงให้3 รอบให้คุณดูไว้แล้วไปศึกษาดู ถ้าสำหรับคนต้องการจะหาแบตเตอรี่นะ แล้วก็พิมพ์เขียวสีม่วงด้วยนะ ผมมั่นใจเลยว่ามันยังไม่มี skill ใหม่มา แล้วคุณจะเปลืองเงินเยอะๆทำไมอ่ะ คุณเห็นที่บังเกอร์อัลฟาผมไหม สะสมเอาไว้200 กว่าใบอ่ะ ส่วนใหญ่ผมก็เชื่อว่าหลายคนก็สะสมเอาไว้ครับไม่กดออกมาหรอก ขนาดอันเนี้ยไอ้ดรากูนอฟพิมพ์เขียวในแต่ฤดูกาลยังซ้ำเลยคุณ <laughs> คุณจะเอาอะไรเยอะแยะเกมเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเขาไม่ด่าหรอกว่าเห็นแก่เงินเกินไป ในปัจจุบันนี้ ตอนแรกผมกะว่าจะไปจบด้วยการเล่นโหมดยากนะแต่ถ้ามันขยับไม่ได้เลย moonwalk แล้วหยุดนิ่งอย่างนี้ ผมว่ายิ่งถ่ายผมยิ่งอารมณ์เสียเดี๋ยวผมไปเซตของแล้วก็ไปลุยของผมเองดีกว่า โอเคนะ แล้วก็ใครจะเติมมานั่งรีเหรียญ ในแลบก็เอาเลย <laughs> ตามสบาย ผมคนนึงอะไม่เอาอะเล่นฟรีนี่แหละแต่ค่อยๆศึกษาเอาว่าบัฟแต่ละตัวมันมีผลอะไรบ้าง แล้วมันแก้ทางอะไรกันยังไงบ้าง ผมว่าผมทำไว้เยอะแล้วนะเกี่ยวกับแลบอะลองเข้าไปดูเองครับ ก็ตอบน่าจะ 2-3 คำถามนี่แหละเอาคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ